วัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาอัปเดตในบ้านโทค่าเลเวลของเรากัน ใครที่ไปสายฟรีดูคลิปนี้ได้นะ แต่ว่าเราขอพบกันนะคะก็คือ เราไม่ได้เจอกันนานทุกคนยังติดตามเรากันอยู่หรือเปล่า ใครที่ติดตามเรานะคะ ก็ขอบคุณนะคะ นี่นะคะนี่คือห้องแต่งตัวนะคะ ห้ามอย่าเพิ่งมองห้องนอนนะ ห้องแต่งตัวก็จะมีกระเป๋าอะไรเยอะแยะเสื้อผ้าที่เปลี่ยนสีผมถังขยะแบบนี้นะคะ ต่อไปห้องนอนดูได้แล้ว มีตุ๊กตา มีสลาม มีมือถือ iPad แล้วก็มีปลาด้วยนะ เราใส่ไว้นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นห้องน้ำค่ะนี่ตัวพวกนี่ตัวเราเองนะ ตัวเราก็จะมีคนนึงก็เป็นพี่สาวแต่ในชีวิตจริงเราไม่มีพี่สาวนะคะ ก็คือจะมีเสื้อแบบนี้นะคะ ก็จะมีอะไรอีกหลายอย่างเลย เราจะแยกกันนะคะ ก็คือห้องน้ำก็จะอยู่ฝั่งนี้ ห้องครัวก็จะอยู่ฝั่งนี้ เอ้ย ห้อง เอ่มอันนั้นนะคะ ห้องรับแขกก็จะอยู่ฝั่งนี้นะคะ ต่อไปห้องสุดท้ายก็ห้องครัวนะคะ ห้องครัวก็จะมีไม้กวาดอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีแบบของกินอยู่ในตู้เย็นแบบเนี้ย แล้วก็มีของอยู่ในนี้นะคะ ใครที่อยากทำตามเราทำได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาให้ดูอีกรอบหนึ่งกัน เดี๋ยวเราเก็บคนเข้าไปก่อนเลย นี่นะคะ เราจะให้ดูช้าๆนะทุกคน ช้าพอไหมทุกคนหรือช้าเกิน ไม่เป็นไรเนาะ นี่นา นี่นา ถ้าถ้าช้าเกินก็ขออภัยนะคะ ถ้าเร็วว่าหรือว่าเร็วเกินไป ก็ขอโทษนะคะ บ๊ายบายนะคะ เดี๋ยวถ้าเราสร้างบ้านใหม่แล้วอ่ะ แล้วก็ เดี๋ยวถ้าเราสร้างบ้านใหม่แล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาแนะนำให้ทุกคนอีกนะคะ อืมแล้วก่อนที่เราจะจากไปเราต้องทำอะไรกันอีกเนาะ นี่ไง ติดตาม ติดตามช่อง Incon Thai Channel ด้วยนะคะ จะถึงห้าร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเนี่ยจะวิ่งรอบบ้านเลย ไม่วิ่งดีกว่า เดี๋ยวเราจะวิ่งรอบสนามนะคะ ถ้าเรามีผู้ติดตามแปดร้อยเท่าไหร่ ถ้ามีผู้ติดตามแปดร้อยอ่ะ เดี๋ยวเราก็จะวิ่งรอบบ้านห้าสิบรอบ แต่ว่าถ้ามีผู้ติดตามห้าร้อยเราไม่เอาห้าร้อยนะ เราเอาห้าร้อยห้าสิบ เราก็จะวิ่งวิ่งรอบคอนโดของเรา บ้านเราเป็นคอนโดนะคะ บ้านเราก็จะเราก็จะวนบ้านเราสามรอบนะคะ ติดตามกันด้วยนะ ขอโทษนะคะ ช่วงนี้เราลงคลิปไม่ค่อยได้เท่าไหร่ เพราะว่าเราก็ต้องไปโรงเรียน เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์เนี่ย ก็จะเป็นวันพรุ่งนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะมาลงคลิปกันนะ เดี๋ยววันอาทิตย์ลงตอนเช้าหรือว่าไม่ก็ตอนเที่ยง เดี๋ยว เดี๋ยววันเสาร์เราขออนุญาตลงตอนเย็นนะคะ เพราะว่าเราต้องไปเรียนพิเศษนะคะ งั้นตอนนี้ก็บ๊ายบายนะคะ กดกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะ บ๊ายบาย